แกงปลาค่อ เขาฮ้องอีหยัง ปลาซ่อน
ปลาซ่อน จักโต
โตหนึ่ง โคตรใหญ่เลย
โตบักใหญ่
ส่ำแขน โอ้ย สิบ่เต็มเลย
จับใส่เลย
มันบ่ลง
โอเค
แบบนี้เนาะ เต็มหม้อเลย
โตเดียว
นี่โตหลัง ไข่มดแดง
แกงปลาช่อนใส่ไข่มดแดง
ของแซ่บ
ปรุงรสด้วยเกลือ เกลือ ผงชูรส
โอเค เสร็จ
แป้งนัว แป้งนัว